ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคลื่อนไหวชัด หลังโลกออนไลน์จับตาว่าทำไมไม่เดินทางไปยโสธรเพื่อทวงสิทธิที่ดินตามที่เคยประกาศไว้ โดยล่าสุดได้รีโพสต์ประเด็นนี้ของทนายสาวชื่อดัง ซึ่งกำลังดูแลคดีให้บอสบิ๊กโดยมีเนื้อหาสำคัญระบุว่า ชี้แจงเหตุการณ์วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุที่ไม่ได้เดินทางไปจังหวัดยโสธร ก่อนอื่นต้องขออภัย แฟนคลับทุกคนที่รอคอยการเดินทางไปของเจ้าของกรรมสิทธิ์เพื่อทวงพื้นที่ พร้อมสิ่งปลูกสร้าง จากผู้อาศัยที่จังหวัดยโสธร ทนายคือผู้กำชับว่าขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ด้วยเหตุว่าไปมีแต่เสียกับเท่าทุน ดังนี้ หนึ่ง ตลอดระยะเวลาที่เกิดเหตุพิพาท เจ้าของกรรมสิทธิ์และทีมได้ติดต่อ ทนายความ และสอบถามทั้งปัญหาข้อกฎหมาย และแนวทางการดำเนินการมาตลอดว่าควรดำเนินการอย่างไร และมิได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์และการยั่วยุจากอีกฝ่าย ทั้งการถ่ายภาพในสถานที่ คลิปวิดีโอ รวมทั้งการท้าทายให้เดินทางเข้ามา ล้วนแต่เป็นหลุมพรางให้เจ้าของกรรมสิทธิ์เข้าไปติดกับ สอง ทำไมต้องวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ยินยอมให้บุคคลใดๆ พร้อมทั้งบริวาร พักอาศัยอยู่ในสถานที่ได้ แม้มีการกระทำที่กระทบต่อความรู้สึก ซึ่งบุคคลโดยทั่วไปอาจจะผูกใจเจ็บ แต่เจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่ได้รู้สึกใดๆ แต่ภายหลังมีการกระทำที่กระทบต่อสิ่งล้ำค่าที่สุด ในชีวิตของเจ้าของกรรมสิทธิ์ จึงมีความจำเป็นต้องใช้วิธีการทางกฎหมาย เพื่อเยียวยาความเสียหาย และเป็นมาตรการตอบโต้ว่าคุณล้ำเส้นเกินไปแล้ว เจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่ประสงค์ให้ผู้อาศัย และบริวารพักอาศัยในที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างของเจ้าของกรรมสิทธิ์อีกต่อไป จึงให้ทนายความมีหนังสือ ให้ผู้อาศัยและบริวารออกไป จากพื้นที่ของเจ้าของกรรมสิทธิ์ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผู้อาศัยได้รับเอกสารแล้ว เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีเวลาถึง ยี่สิบ วันเศษ ที่จะออกไปจากพื้นที่ของผู้อื่นได้ แต่เพิกเฉยมากโดยตลอด เจ้าของกรรมสิทธิ์จึงอยากจะไปทวงคืนสิทธิ์ซึ่งเป็นของตนโดยชอบธรรมณสถานที่ สาม เหตุที่ทนายไม่ให้ไป หากเจ้าของกรรมสิทธิ์เดินทางไปพบกับบุคคล แล้วเกิดเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ในสถานการณ์หนึ่ง จะต้องมีทั้งเหยื่อและผู้ร้าย การที่เจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นผู้เข้าไป แล้วไล่ให้บุคคลอื่นออก ไม่มีใครมองว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นเหยื่อ หากเขาไม่ยอมออก แล้วเกิดเหตุกระทบกระทั่งทั้งกาย และวาจา คนที่เสียมีแต่เจ้าของกรรมสิทธิ์ หากไม่มีการกระทบกระทั่งก็จะกลายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ไปหาเรื่อง หากเขาปิดบ้านไม่ยอมออกมา เขาก็ไม่ยอมออก ถ้าเขายอมออกโดยดี คงไม่โพสต์ภาพหรือคลิปท้าทายมาโดยตลอด สี่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าของกรรมสิทธิ์ในวัย ยี่สิบห้า ปีมีความยับยั้งชั่งใจมาโดยตลอด เชื่อในสิ่งที่ทนายแนะนำและปฏิบัติตาม ดังจะเห็นได้ว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่เคยถูกดำเนินคดีอาญาใดๆ ทั้งนี้เจ้าของกรรมสิทธิ์จะไม่ยอมเปิดช่องใดๆ ให้ใครมารังแกได้ ต้องนับถือว่าอายุเพียงเท่านี้ต้องรับแรงกดดันขนาดนี้ และยังต้องอดทนต่อสิ่งยั่วยุมาโดยตลอด และยินดีที่จะไม่ยั่วยุหรือตอบโต้กลับ ถือว่าเก่งมาก ห้า กลัวหรือไม่ที่จะไป ข้อนี้คงตอบสั้นๆว่า ถ้ากลัวก่อนหน้านี้คงไม่ได้ไป และการเดินทางไปในครั้งแรก เมื่อมีการประกาศขายนั้น ก็ไม่มีการดำเนินคดีข้อหาบุกรุกแก่เจ้าของกรรมสิทธิ์ เพราะเจ้าของกรรมสิทธิ์คงจะไม่ผิดฐานบุกรุกเข้าไปในที่ดินของตนเองได้ ถ้าหากว่าไม่มีการขาย เจ้าของกรรมสิทธิ์คงต้องไปโรงพักแล้ว หก ระหว่างนี้ดำเนินการอะไรอยู่บ้าง ทนายเปิดเผยความลับของลูกความไม่ได้ บอกได้เพียงว่า หลักฐานอยู่ในความครอบครองของทนายหมดแล้ว เจ็ด การตกลงขายที่ดินให้แก่บุคคลอื่น แล้วจะกลับมาแจ้งว่าไม่ได้ขาย หากกฎหมายยินยอมให้ทำได้เช่นนั้น แม่ค้าผัดกระเพราคงต้องเสียหมูฟรี เพราะซื้อมาแล้ว ลูกค้าจะกินหรือไม่กินก็ช่าง แต่ลูกค้าจะคืน บ้านเมืองคงจะวุ่นวาย อิงตามกฎหมาย จะไม่เสียหายใดๆ แปด การอ้างว่าที่ดินเป็นของบรรพบุรุษ ไม่เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงเรื่องการขายที่ดินของบรรพบุรุษให้กับสามี ผัว หรือพ่อของลูก การขอบคุณบรรพบุรุษที่ทำให้ตนเองมีที่ดิน ไม่เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงที่ตนไม่สามารถรักษาที่ดินแปลงนี้เอาไว้ได้ จนต้องขายออกไปยังบุคคลอื่น หรือที่เรียกว่าขายมรดกกิน และการขายมรดกก็เกิดขึ้นโดยทั่วไป หากรักและขอบคุณบรรพบุรุษจริง ทำไมรักษาที่ดินที่บรรพบุรุษมอบให้ไว้ไม่ได้ ผู้ชายคนหนึ่งซื้อที่ดินมา เพราะหวังว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันจนแก่เฒ่า แต่เพราะความต้องการ นอกใจแล้วเกิดปัญหา และที่แปลกกว่านั้นคือ ส่วนใหญ่ผู้ชายต้องนอกใจผู้หญิง เขาช่วยกันสร้างมา ช่วยกันทำคอนเทนต์มา ต่างช่วยกันในสิ่งที่อีกฝ่ายขาด กลับหาความชอบธรรมของการกระทำของตนเอง เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว ไม่มีความชอบธรรมใดที่จะอ้างได้จากการนอกใจ ใครคือคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เก้า ลูกคือดวงใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ในเชิงกฎหมาย เด็กถือเป็นของมีค่ามากกว่าผู้ใหญ่ ขอบคุณที่ยังไม่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือ ในการก่อสงคราม บอสบิ๊กไม่ได้เงียบหรือถอย แต่เลือกยืนหยัดบนหลักกฎหมาย ด้วยคำแนะนำจากทนายดัง เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อในหลุมพรางที่ถูกวางไว้ เหตุการณ์นี้ยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ว่าขั้นตอนถัดไปจะเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะเมื่อกำหนดเวลา สามสิบ มิถุนายนได้ผ่านไปแล้ว เสียงชาวเน็ตมากมาย ต่างบอกว่า อ่านจบและชอบมากคือข้อ แปด ค่ะ ทำตามขั้นตอนของกฎหมายถูกต้องที่สุด ขอให้ได้รับความเป็นธรรมค่ะ ทนายเก่งมากๆ เชื่อนิ่นๆ ดับมั่นคนคักๆ ความจริงก็คือความจริงค่ะ เราเชื่อมั่นในศาลยุติธรรมเสมอ สติปัญญามันต่างกันสุดยอดมากค่ะ ในโลกของความขัดแย้ง ไม่มีอะไรชัดเจนไปกว่าความจริงและเวลา การใช้อารมณ์เดินนำหน้า อาจทำให้เสียสิทธิ์ที่เรามี การใช้เหตุผลและกฎหมาย เดินนำทาง อาจใช้เวลานานหน่อย แต่ไปได้ไกลกว่า และปลอดภัยกว่าเสมอ สิทธิของเรา ถ้าเรารักษาอย่างมีสติ คนอื่นจะไม่มีทางพรากมันไปได้ง่าย ๆ และบางครั้ง การอดทนเงียบๆต่างหาก คือพลังที่น่ากลัวที่สุด ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอด เป็นกำลังใจสำคัญให้เราเสมอ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการแชร์ ทุกข้อความ เราเห็นหมดและซาบซึ้งใจมากจริง ๆ ครับ เรื่องนี้ยังไม่จบ เรายังตามต่อ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้